สวัสดีจ้า มื้อนี้วันเสาร์เนาะค่ะเนาะพี่น้อง วันเสาร์ที่ 12 หรือ 13 นี่ล่ะจ้า คันจำบ่ผิดพี่น้อง มื้อนี้ได้เวลามาหาล่าผักป่าล่ะจ้าพี่น้อง เพิ่นออกดอกซะเบิดพี่น้อง ผักเสี้ยนจ้า ผักเสี้ยนพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังงามๆเลยจ้าพี่น้อง ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนป่าจ้า มาเอาผักเสี้ยนไปคั้นส้มเด้อจ้าพี่น้อง ผักเสี้ยนฝรั่งพี่น้องจ้า ผักเสี้ยนคั้นส้มแซ่บๆจ้า อันมีลูกน้องมาเก็บซอยอยู่ทางใน เพิ่นใส่รองเท้าบูทเข้าไปเก็บอยู่พี่น้อง ข้างนอกบ่เอาเด้อจ้าพี่น้องเนาะ บ่ค่อยปลอดภัยปานใด ปุ๋ยหลายพี่น้อง <laughs> ปุ๋ยธรรมชาติแหมจ้า ปุ๋ยว่าปุ๋ยเคมีนี่พี่น้อง <laughs> เขาเจ้าก็สิพามาย่าง ก็เลยบ่เอาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็เอาอยู่ในป่าพุ้นล่ะ มันบ่เข้าไปดอกติจ้า อันหมาฝรั่งพี่น้อง <laughs> มาจ้า มาเก็บผักเสี้ยนนำกันพี่น้อง ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะจ้า เพิ่นเป็นดอกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ผักเสี้ยนฝรั่งจ้า ผักเสี้ยนฝรั่งพี่น้อง ออกดอกพอดี นี่ มาเอาไปคั้นซอยกันพี่น้อง เป็นป่าเลย เอาบ่หวาดบ่ไหวดอกจ้า ปีละเทื่อเท่านั้นเด้อพี่น้องนี่ เนี่ยจ้า ให้ลูกพี่ไปเก็บอยู่ทางในอยู่ พุ้นน่ะ หมุนเอาอยู่พุ้นพี่น้อง มันจั่งปลอด จั่งกินบ่คึด <laughs> งาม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 พี่น้องพุ้นน่ะ คันแม่นได้ใส่รองเท้าบูทมาพี่น้อง บุกเข้าไปบ่ย้านแล้วผู้ข้านี่พี่น้องเอ้ย เนี่ย คั้นแซ่บๆล่ะจ้า <laughs> ผักเสี้ยนฝรั่งจ้า ผักเสี้ยนฝรั่งพี่น้อง มาค่ะ มาเก็บผักเสี้ยนนำกันพี่น้อง ยอดอวบๆงามๆเลยจ้ะ อยู่ข้างหนองน้ำเด้อจ้าพี่น้อง ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่งพี่น้อง โอ้ มีฮอดบักหอยพี่น้อง เนี่ย มันคือหอยหวานบ้านเฮาแท้เนาะ เสร็จยายนัดซะเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย คือมีหน่อยโตแท้เนาะบัดนี้ เก็บผักเสี้ยนนำกันจ้า หักโปะๆพี่น้อง ยอดอวบๆงามๆ มึงเนี่ย อุ้ย พี่น้องเอ้ย มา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  ผู้ใดอยากกินส้มผักเสี้ยนฝรั่งพี่น้อง มันดับย้อนยายนี่ล่ะ อยู่ไสก็ได้ผักก็เลย สรรหากินแท้ๆล่ะ ในหมู่บ้านนี่ก็แม่นผู้ข้านี่ล่ะ กินก่อนหมู่พี่น้อง <laughs> คันว่าเห็ดเห็ดกระดับพี่น้อง คันว่าผักก็ผักดับ ตัวกินผักคักๆนี่พี่น้อง <laughs> ไปบ้านพี่น้องเขาเจ้าจะว่าป้าสมมาม่วนกินคืออันนั้นแท้พะนะคืองัวคือควายแท้พะนะ ตายก็แต่อยากผักเด้อพี่น้อง เนี่ย ยอดใหญ่ๆอวบๆโป๊ะๆพี่น้อง เสร็จโกแล้ววันนี้ ผักบ่ได้ซื้อได้ขายของฟรีค่ะ อีหยังกะแพงซะแล้วซุมื้อนี่ พอเก็บกินได้ ปลอดสารพิษอีกต่างหากเก็บกินมาโลดแล้วเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> ป่าผักเสียนจ้า ผู้ใดอยากได้ผักเสียนไปคั้นส้มมาเอาได้อจ้า แต่รอเบิ่งเพิ่นเปรี้ยวนะจ้าพี่น้องเนาะเก็บก่อนจ้าพี่น้องพูดอะ หลายอยู่ดอกจ้า สวัสดีจ้า พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดส้มผักเสียนเด้อจ้า ส้มผักเสียนจ้าส้มผักเสียนพี่น้องเก็บมาคู่ถังหนึ่งเลยจ้าพี่น้อง คั้นได้ปีหนึ่งมีเทียเดียวเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ คั้นได้ละหลายบ่ได้จ้า คั้นได้น้อยๆ คู่ถังบางใหญ่เลยจ้าพี่น้อง คั้นเราก็สิไปล้างออกสักก่อนเนาะจ้า ส้มผักเสียนพี่น้อง คั้นเกลือเราไปล้างน้ำมูเพิ่นออกเนาะจ้า ผักเสียนพี่น้อง หยอดย่ำๆซะแล้วอ่อนๆเด้อจ้า คั้นแต่ละฝาดใหญ่บ่ได้พี่น้อง คั้นน้ำหุ้มเพิ่นออกเนาะค่ะพี่น้อง ปีละเที่ยปีละเที่ยพี่น้องส้มผักเสียน เป็นบ้านเฮาก็สิคั้นใส่ปี๊บไว้พุ่นล่ะพี่น้อง คั้นน้ำหุ้มเพิ่นออกกันเนาะค่ะเอาเกลือใส่คั้นน้ำออกก่อนพี่น้อง เด้อมาเอาส้มผักเสียนนำกันไปกินเด้อจ้าพี่น้องมาเอาไปกินนำกันเด้อจ้า คั้นใส่คั้นเกลือแล้วก็สิไปล้างคั้นน้ำหื้มเพิ่นออกเนาะค่ะพี่น้อง เวลาส้มแล้วนี่พี่น้องเอ้ย หาบักพริกหน่วยโป๊ะพี่น้อง ของบ่ได้ซื้อได้ขายพี่น้อง มีให้เก็บกินก็เก็บกินโลดเนาะจ้ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง คั้นเทละส่ำนี้กันพี่น้อง มันคู่ถังใหญ่เนาะจ้ะ เนี่ยจ้าพี่น้อง คั้นน้ำหื้มเพิ่นออกแล้วเนาะจ้ะล้างมา สองน้ำสามน้ำแล้วเนาะจ้าพี่น้องบัดนี้ก็สิมาคั้นใส่เกลือใส่ข้าวเนาะค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะจ้ะ ผักเสี้ยนพี่น้อง ยอดอ่อนๆซะล่ะ คั้นปั้นน้ำหื้มเพิ่นออกเนาะค่ะน้ำเขียวๆเพิ่นออกพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาคั้นใส่ข้าวใส่เกลือเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิใส่เกลือพี่น้องบ่กะบ่กินก็ซิมเอาเนาะจ้ะ ใส่เค็มนี่แก้คืนบ่ได้เดะพี่น้อง อันนี้ก็สิใส่ข้าวจ้ะ ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง เนี่ย ข้าวเหนียวเอาใส่น้ำจักหน่อยให้เพิ่นย่อยออกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียว เราก็สิใส่ ผงนัวนะพี่น้องเนาะความเพิ่มความแซ่บความนัวเนาะจ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ยายสิใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง ตัด ให้เพิ่นนัวนัว จักหน่อย คั้นไปเลยจ้าบัดนี้พี่น้อง เสียไว้จักคืนหนึ่งจั่งสิเอาน้ำเข้ามาใส่เนาะจ้าพี่น้อง ปกติผักเสี้ยนส้มผักบ้านเฮาก็ใส่น้ำซาวข้าวน้ำเข้ามานี่ล่ะเนาะจ้า คั้นอ่อนมือดีดีพี่น้อง เวลาคั้นอยากแสบตาคือต้นหอมอยู่เด้พี่น้อง ตู้ถังใหญ่ๆ มันยุบลงได้ส่ำนี้ล่ะจ้า อ่อนดีคักพี่น้อง เนี่ยจ้า คั้นแล้วก็สิได้กะละมังนี่พอดีพี่น้อง ตู้ถังใหญ่ๆ มันยุบลงเนาะค่ะเนาะ คั้นแล้วจ้าพี่น้อง มื้ออื่นจั่งสิใส่น้ำเข้ามาเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยจ้า คลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้อง นี่ส้มผักเสี้ยนฝรั่งจ้าพี่น้อง อ่อนๆ ซะแล้วจ้า สวัสดีค่ะ